สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปสรุป ชุดสองตัวบนนะครับ ให้พอเป็นแนวทางนะครับ เอาไปพิจารณากันสองตัวบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สองตัวบนนะครับที่ผมลงช่องไป อ่าก็คือมีเลขเด่น เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ อ่าเป็นเลขเด่นหลักสิบหน่วยนะฮะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าแล้วก็ สี่ ห้า หก แปด สองทั้งสองสูตรนี้เดินต่อเนื่องกันมาลงช่องกันมาหลายงวดแล้วนะครับ ก็ถูกต่อเนื่องกันมานะครับเรามาใช้สองสูตรนี้นะครับ ซึ่งผมก็ดูดูแล้วนะก็มีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่ออยู่นะครับ อ่าเราจะมาสรุปกันเลย นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสำรวจดูว่า ความเป็นไปได้ของสองสูตรเนี้ย ห้าตัวเนี้ย มันมีโอกาสที่จะเดินต่อ เหมือนที่ผ่านๆมาหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อมูลเพิ่มเติมกัน นะครับเพื่อยืนยัน แต่ละสูตรนะครับสองสูตรนี้นะก่อนที่เราจะมาจับคู่นะครับ จุดเด่นบน เรามาเทียบดูครับ ชุดเด่นบนสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เด่นบนนะครับได้เก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองห้านะ ก็มันไปชนกับเลข อ่าเด่น อ่า สิบแนวบนของเรานะครับก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองห้านะครับเพราะงั้นมีโอกาส สูงนะครับที่จะเดินนะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ เดินมาก็ร้อยกว่างวดนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองห้านะ ไปชนกับเด่นสิบหน่วยบนนะครับ เดินมาร้อยสิบหกงวดนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตร เดินระยะยาวมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ สูตรนี้เด่นบนนะครับ ศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับ เด่นมาประมาณหนึ่งร้อยงวดนะครับสี่ตัวนะ อ่าเมื่อกี้เด่นบนห้าตัวก็คือได้เก้าศูนย์หนึ่งสองห้านะ ส่วนเด่นบนแบบสี่ตัวก็ได้ศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสิบหน่วยบนนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองห้ามีโอกาสเดินแล้วก็ตัวเด่นของเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าก็คือศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับให้เป็นตัวเด่นสิบหน่วยบนนะครับ เมื่อกี้เราได้ยืนยันแล้วนะ อันนี้เสริมไปนะครับก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเป็นตัวเด่นนะครับ สิบหน่วยนะฮะเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งสองนะ เรามาถอดเลขจากห้าตัวนะครับเหลือสี่ตัวเด่นนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ สรุปแล้วสูตรนี้ได้ confirm แล้วนะ ก็คือเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งสอง สิบหน่วยนะครับ ต่อมาสี่ห้า หกแปดสองนะครับ สี่ห้าหกแปดสองเนี่ยผมจะใช้ชุด มาครบสองตัวบนนะครับเป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวหาตัวเด่นนะครับ มาครบสองตัวบน สามสูตรนะครับ ซึ่งเดินต่อเนื่องกันมาประมาณยี่สิบกว่างวดนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับชนกันที่ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ชนนะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มาครบสองตัวบนชนที่สี่ห้าหกเจ็ด ชนกันมากที่สุดก็คือสี่ห้าหกเจ็ด คิดว่าทั้งสามสูตรเนี่ยนะ ทั้งสามสูตรเนี่ยน่าจะมีโอกาส มาครบ อย่างน้อยสักหนึ่งสูตรนะที่ว่า ก็เลย ใช้ตัวเด่นสี่ห้าหกเจ็ดเป็นตัวหลักไว้ก่อนยืนพื้นไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ตัวเด่นตัวนี้นะครับ สี่ห้าหกแปดสองนะครับใช้สี่ห้าหกเจ็ดตัวนี้เข้ามาประกบชนเลยครับ ใช้สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มาประกบชน ทั้ง สองสูตรนะครับชนกันที่สี่ห้าหกนะ สี่ห้าหกนะครับ ทีนี้ตัวที่ไม่ชนกันสองสูตรนี้ก็คือเลขเจ็ดเลขแปดเลขสอง เรามาดูว่าเจ็ดแปดกับเจ็ดสองเนี่ยมันสามารถมาได้ไหมนะครับเจ็ดแปด เจ็ดสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป ต้อง ใช้สูตรมาประกบ หาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปดูจัดสูตรประกบให้นะครับ จับสูตรประกบให้นะ เดี๋ยวให้ดูสูตรนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับเป็นสิบหน่วยบนเจ็ดตัว ได้เลขเด่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองนะครับ เท่ากับว่าเมื่อกี้ สูตรชนแต้มรวม แต้มรวมเออ สูตรมาครบสองตัวบนชนที่สี่ห้าหกเจ็ดก็มีอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วนตัวเด่นสิบหน่วยบนของเราก็สี่ห้าหกแปดสองก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นทางเดิน น่าจะมาไม่ผิดทางนะครับ นะครับส่วนนี้เป็นสูตรหกตัวนะครับเดินยาวพอสมควรนะครับ อ่านะ ทีนี้ เรามาดูเทียบอันนี้เรามาดูแล้วเรามา firm กันสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองนะครับ ต่อมานะครับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรกู้ขี้นะ เป็นสูตรแบบกู้ขี้ เดินมาประมาณหนึ่งร้อยสิบงวดนะครับ สิบหน่วยบนนะ เป็นเลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ตัวเลขได้เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า เดี๋ยวผมเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า เดี๋ยวเราลองมามาลงดูนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า เดี๋ยวเรามาเทียบชนกันทุกสูตรเลยนะครับ จากนั้นก็ ลองดูสักสูตรหนึ่ง นี่คือสูตรอย่างนี้วะ อ่าใจสูตรนี้นะครับ อ่าสิบหน่วยบนเหมือนกันนี่ เป็นสูตรแบบหกตัวนะครับตัวนี้ ก็คือได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้านะเดินมาหนึ่งร้อยสิบกว่างวดนะครับหนึ่งร้อยสิบหกงวดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้านะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า อันนี้เป็นแบบหกตัวนะครับ อ๋อเมื่อกี้ก็ สี่ห้าหกใช่ไหมร้อยยี่สิบเอ็ด จะได้จำได้นะ สี่ห้าหก เจ็ด แปดสองนะครับ อ่ะก็คือสูตรนี้นะครับไปเข้ากับสองสูตรนี้ครบเลยก็คือสิบหน่วยบนความเป็นไปได้ก็ น่าจะมีมีแนวโน้มอยู่ นะ ตอนนี้เรากำลังหาตัวเด่นจริงๆนะครับก่อนที่เราจะจับคู่เราต้องหาตัวเด่นก่อนนะครับ ต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนนะครับ ไปจับคู่ยังไม่รู้ตัวไหนเลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเลอะเทอะ ทีนี้เมื่อกี้เราค้างไว้ที่ จุดนี้นะ ตอนนี้เราโอเคแล้วล่ะ น่าจะมีโอกาสว่างั้นนะสองสูตรนี้จะเดินต่อ ทีนี้เรามาดูเดี๋ยวตัวเลขที่ไม่ชนกันนะครับก็คือเลขเจ็ด อ่าเลขเจ็ดเราใช้สองตัวบนสมมติเราจับคู่เจ็ดแปดกับเจ็ดสองนะครับ สมมติว่าเจ็ดแปด เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดมีโอกาสเดินไหมนะฮะเจ็ดแปด อ่ะเจ็ดแปดน่าจะเดินยากนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดไม่เดินนะครับเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองมีอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่า สุรุนมีไหม เจ็ดสองนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้านะฮะไม่มีนะครับเจ็ดสอง เพราะฉะนั้นตัวชนมาถูกทางแล้วนะครับ อ่าจาก ตัวชนตรงนี้สามสูตร ได้ตัวเด่นสี่ห้าหกเจ็ด จากสี่ห้าหกเจ็ด เรามาชนสี่ห้าหกแปดสองได้สี่ห้าหก อ่า แก้ อ่าแก้อ่า จัดเรื่องตัวไม่ชนก็คือเจ็ดแปด เจ็ดสองก็คือจับคู่แล้วเจ็ดแปดมานี้ไม่ได้เจ็ดสองมานี้ไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นสี่ห้าหกโอเคแล้วนะครับสรุปก็คือ อ่า เด่น นี่เลยนะ อ่าเรายืนแล้วนะครับตอนนี้ เก้าศูนย์หนึ่งกับสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสองกับสี่ห้าหกนะครับเรายืนแล้ว อ่า ทีนี้เรามาจับชุดเลยทีนี้ อ่า ก็มี เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า สองหก ทั้งหมดก็คือสิบสองชุดนะครับยังไม่จัดตำแหน่งนะ อ่านะยังไม่จัดตำแหน่ง ทีนี้ เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะฮะ เลขที่ ไม่ติดคุอ่าเลขที่ที่ที่ สี่สองเงี้ย สี่สองเราให้เป็นตัว กันไว้ก่อนนะครับสี่สอง อ่าสี่สองสี่สองก็คือเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะฮะ สองหกนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้านะฮะ อ่าสองหกแปดเก้าหนึ่งสี่ห้า มันจะได้เป็นสัดส่วนของมันไป จากนั้นก็ ศูนย์สี่นะครับเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะ ศูนย์หกก็คือเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าไม่มีเหมือนกันนะครับ สองห้า สองห้ามีนะฮะ หนึ่งหกเก้าหก เก้าห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก อ่าทั้งหมดนะครับมีอยู่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าชุดไอ ไอ หกแปดชุดนะครับรวมแปดชุดนะครับ เป็นชุดเด่นก็คือมีแปดชุด ทีนี้ ชุดทั้งหมดมีแปดชุดนะครับ แปดชุด เรามาดู ว่า ไอ้แปดชุดเนี้ยมีโอกาสชุดไหนไหม มาดูสองตัวสองตัวบนเนี่ย ไอ้มาครบสองตัวบนเนี่ย เก้าสี่ อ่าเก้าสี่หนึ่งศูนย์เก้าห้าเก้าห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสองศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจับชุดเด่นไว้เลยแปดชุดนี้โดยใช้ตำแหน่ง อ่ะให้เป็นตัวตัวเลขตัวถือว่าเป็น อ่า ตำแหน่งจะตำแหน่งให้หน่อยหนึ่งนะฮะสามารถไปโต๊ดได้นะฮะ ก็คือ ชุดเด่นตรงนะครับ เด่นตรงไว้ให้แล้วก็ยังไงก็ กลับด้วยก็ดีนะฮะ ก็มี สี่เก้า แปดชุดนะผมจะให้แปดชุดนะครับ สี่เก้า ห้าเก้า เก้า หก หลักหน่วยหลักหน่วยอยู่นี่ศูนย์ห้า อ่า หลักหนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็สองห้า มันขยายไม่เต็มเลยนะ สองห้าอีกชุดหนึ่ง อ่าถ้าเลขมาเบิ้ล อ่ะเลขมาเบิ้ลเดี๋ยวผมจะจับไปให้เลยถ้าเบิ้ลน่าจะเป็นเบิ้ลเลขอะไรนะครับ สี่สี่ ห้าห้า หกหก เลขมาเบิ้ลจะเป็นหนักที่สี่ห้าหกมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็สรุปให้ประมาณนี้นะครับลองเอาไปพิจารณาดู อ่า ผมก็เชื่อว่ามันก็มีโอกาสนะที่จะเดินอยู่นะครับ อ่าแต่ <coughs> ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะ ผมจะพูดให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวเลขลักษณะแบบนี้นะครับ เราจับกันมาแบบนี้นะ อันนี้มัน นอกกรอบนะครับผมจะพูดนอกกรอบแล้วนะ ซึ่งนอกกรอบเนี่ยหมายถึงว่า เดี๋ยวไม่อธิบายให้ฟังก่อน เลขที่มีโอกาสถ้าหลุดจากชุดพวกนี้ทั้งหมดนะครับถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดจริงๆนะครับ หลุดแม้แต่เลขเบิ้ลนะครับ นะให้ระวัง ชุดนี้ไว้นะครับให้ระวังเลขนี้นะ อ่า สี่ ระวังนะครับสี่ห้า หก เจ็ด แปด อ่านมาสองตัวนะครับ อ่านมาสองตัวบนนะครับ อ่าระวังนะครับ ถ้าหลุดจากกรอบที่ผมจับให้เมื่อกี้นะครับ ให้ระวังนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดอาจมาสองตัวนะครับ ก็คือมีโอกาส เนื่องจาก เหตุผลมีอยู่นิดนึงว่า ผมจับเลขเด่นสูตรให้เมื่อกี้มันจะมีมันจะเป็นเลขเด่นสูตรจากนั้นผมจับไว้เลขเด่นที่จะต้องมีโอกาสที่จะต้องมาก็คือสองจุดนี้นะครับ แต่ทีนี้ตัวเลขที่จะ เลขที่ ที่จะอ่าเลขเลขเลขติดบนนะครับพวกนี้พวกนี้ก็เรียกว่าเลขติดบนมีโอกาสติดบนสูงนะครับเนี่ย อันนี้ติดบนเลยห้าตัวติดบนแบบห้าตัวติดบนแบบสี่ตัวติดบนแบบสามตัวนะครับ ทีนี้ นอกกรอบจากเลขเด่นมาถึงเลขติดติดบนเนี่ยเลขติดบนเลขเด่น เลขเด่นเนี่ยเบื้องต้นนะครับตามสูตร ที่ผมไม่ให้ไป เลขติดบนถึงเลขที่ confirm มาหลายๆสูตรแล้วมา confirm แล้ว ค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว มีโอกาสติดบนสูงนะครับ มันมีอยู่ชุดหนึ่งมันมีอยู่เลขหนึ่งครับ อีกเลขหนึ่งถ้าต่อไปได้ผมจะต่อให้มาเป็นสูตรนี้นะครับ เลขที่จะต้องมา นี่คือเลขที่จะต้องมานะครับ ตาม เลขที่ต้องมาจำไว้เลยครับ เลขที่ต้องมานี่เรา เราไม่สามารถที่จะ อ่า ให้ขอบเขตมันได้นะครับเพราะมันต้องมาทีนี้ไอ้ขอบเขตของหมายถึงว่ามันจะมากี่ตัวก็ได้ ในในในเลขห้าตัวนี้ มันอาจจะมาทั้งสามตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าเลขพวกนี้มันเป็นเลขที่จะต้องมานะฮะ มันจะแตกต่างกับเลขเด่นบนแล้วก็เลข ติดบนนะครับนี่ก็เรียกว่า เลขเด่นบน จากนั้นก็คือ confirm ด้วยแล้วว่ามันมีโอกาสติดบนก็คือมีโอกาสจะมาสูงมาก คำว่าจะมาสูงมากนะครับผู้ชมฟังผมดีๆนะ <coughs> อันนี้คือเลขเด่นอันนี้คือเลขที่จะมาสูงมาก แต่ตัวนี้คือเลขที่จะต้องมา เลขที่ต้องมานะครับตัวนี้ให้เข้าใจภาษานะครับเลขที่ต้องมา เพราะเลขที่ต้องมาเนี่ยเรา นั้นขอบเขตมันไม่ได้เลยว่ามันจะมากี่ตัวนะในห้าตัวเนี้ย ถ้ามัน เลขชุดพวกนี้พอถ้ามันมาจริงๆอ่ะ พวกนี้กระเด็นหมดเลยนะครับ ถ้ามันมากันจริงๆแล้วนะ ผมถึงบอกว่าให้ระวังชุดนี้ให้ดีนะ ถึงแม้พวกนี้จะมีโอกาสมาสูงก็จริงนะ แต่นี้มันคือเลขที่ต้องมานะ ให้ระวังตรงนี้นะ อ่าโอเค งั้นก็ ผมก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางไว้นะครับมาแนะนำกันนะครับ อ่าวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ